สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับรายการ Insight Asean กับผมสืบสกุลพันธ์ดีเป็นประจำนะครับ แน่นอนครับ รายการนี้จะนำเสนอเรื่องราวและสาระดีๆ เกี่ยวกับธุรกิจการส่งออกในด้านต่างๆ ครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของการแข่งขันในตลาดโลกที่สูงทีเดียวนะฮะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจท่านใดก็ต้องวางแนวทางวางกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อสู้กับคู่แข่งให้ได้นะครับ และแน่นอนวันนี้รายการของเรามีเรื่องราวของอุตสาหกรรมหนึ่ง ที่แต่ละปีนั้นสร้างรายได้ให้กับประเทศหลายหมื่นล้านบาททีเดียว และก็เป็นที่ยอมรับในตลาดโลกด้วยนะครับ นั่นก็คืออุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทย เมื่อพูดถึงฝีมือ พูดถึงความปราณีต พูดถึงงานดีไซน์ และก็กลยุทธ์ทางการตลาดแล้ว สามารถที่จะแข่งขันกับตลาดโลกได้อย่างงดงามทีเดียวครับ และวันนี้รายการของเราได้รับโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับ ได้พูดคุยกับคุณจิรวัฒน์ตั้งกิจงามวงศ์ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทอุตสาหกรรมดีสวัสดิ์จำกัดอยู่กับเราในรายการแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสืบสกุล
สวัสดีครับคุณจิรวัฒน์ครับโอ้โหผมพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไทยนะฮะแต่ว่าทางรายการเนี่ยในการเริ่มต้นการสนทนาก็จะต้องถามถึงประวัติถามถึงที่มาของบริษัทก่อน ก่อตั้งมาเมื่อไหร่อย่างไร และทำไมถึงเลือกธุรกิจด้านนี้ครับผม
ครับผมของผมเริ่มมาจากโรงไม้นะครับของเราตั้งมาประมาณสัก40
ครับ
ปีตลอด40
โอ้
ปีเนี่ยเราผ่านวิกฤตมากเลย
ครับ
นะครับและทุกวิกฤตเนี่ยเราจะมองเป็นโอกาส
อ๋อดีฮะ
เราต้องปรับตัวเองตลอดเวลา
ครับ
เราเห็นการพัฒนาเป็นช่วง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 จนมาถึงปัจจุบันจากโรงไม้เล็กๆโรงหนึ่งเนี่ยนะครับขายไม้แปรรูปขายไม้พื้นปาเก้ปัจจุบันทำไม้ฝังมุกเนี่ยนะครับเรามองเอาโอกาสทางการตลาดเนี่ยนะครับมีโอกาสด้านอื่นเราก็ปรับเปลี่ยนตัวเองมาจนถึงปัจจุบันเราโฟกัสเน้นหนักไปเรื่องของเฟอร์นิเจอร์สนาม
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับผม
อันนี้เป็นธุรกิจหมายถึงของครอบครัวเลย
ของครอบครัวครับผม
ตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่เริ่มต้น
ก็คือจับเรื่องของ
ไม้แปรรูป
ไม้แปรรูปเล็กๆน้อยๆเรื่องของพื้นปาเก้เรื่องของมีอะไรอีกฮะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม ประตูวงกบหน้าต่างปัจจุบันก็ทำนะครับแต่ว่าเราจะอยู่เป็นโรงงานรับทำตามแบบตามออเดอร์ส่วนใหญ่แต่ว่าเราเน้นการตลาดจริงๆจะกลายเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์สนาม
อ่าฮะ ครับ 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 ครับทำไมถึงค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆในระยะเวลา 40 ปีเนี่ยอย่างที่คุณจิรวัฒน์บอกเจอทั้งเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการต้องปรับแผนกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยปรับขึ้นมาได้อย่างไร 40 ปีเนี่ยปรับใช้วิธีการยังไงบ้างฮะ
ผมว่า ก่อนอื่นต้องบอกเราก่อนว่าเราโชคดีนะครับที่เราไม่ได้เป็นคนเก่ง
ครับ ครับ
การที่เราไม่เก่งเนี่ยเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับเรารับฟังคนอื่นเรารับฟังทางอุตสาหกรรมทางกระทรวง
ครับ
กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมแนะนำอะไรเราพยายามพัฒนาตัวเองตาม
ครับ ครับ
นะครับเขาบอกตรงนี้มีโอกาสดีนะเราก็ดูซิว่าทางนี้เราปรับได้ไหมเราก็ปรับเปลี่ยนไป
ครับ
เราจะปรับทำเฟอร์นิเจอร์ภายในโอ้โหเราสู้เจ้ายักษ์ใหญ่ทั่วประเทศไทยสู้ไม่ได้เราเลือก
อะฮะ
niche market เล็กๆดีกว่าไหม
ครับ
นะครับตอนนั้นสมัยก่อนไม่มีใครสนใจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์สนามเลย
เออ
นะครับแล้วก็เลยบอกว่าเอ๊ะจริงๆในเมื่อไม่มีคนสนใจเรามองว่าน่าจะเป็นโอกาสดีนะ
ครับเฟอร์นิเจอร์สนามอย่างเช่นอะไรบ้างครับอย่างคุณผู้ชมอาจจะอยากรู้
เราจับเฟอร์นิเจอร์สนาม outdoor furniture ศาลา gazebo อะไรพวกลักษณะอย่างนี้นะครับโต๊ะอาหารคนไทยเมื่อก่อนไม่มีใคร
ครับ เก้าอี้เวลาไปนั่ง
นั่งตากแดด
สบายๆตามสวนเนี่ยก็
ถูกต้อง
มีเก้าอี้สนาม
ใช่ครับผม
มีโต๊ะสนามวางอยู่ซึ่งเป็นงานไม้
ใช่ครับ ใช่ครับสมัยก่อนเนี่ยเฟอร์นิเจอร์สนามเนี่ยถือเป็นงานปูนงานเหล็กเขาบอกใครจะเอาไม้ไปตั้งสนามใช่ไหมฮะแล้ว
นะฮะ เออใช่ๆๆในแนวความคิดของคนส่วนใหญ่
ถูกต้อง แล้วก็เอาเก้าอี้พลาสติก
ครับ
แต่เมื่อก่อนถือว่าไม่มีแฟชั่นไม่มีดีไซน์เลยแต่เมืองนอกเริ่มกระแสก่อนเขาบอกว่าจริงๆมันคือคุณภาพชีวิตนะครับทำไมเรานั่งข้างนอกเรานั่งเก้าอี้พลาสติกถูกๆล่ะ
ครับ อะฮะ ครับ เออ
เริ่มใส่ดีไซน์เข้ามา
ครับ
ดีไซเนอร์ชื่อดังหลายๆบริษัทชื่อดังพยายามปรับตัวเข้าทำเฟอร์นิเจอร์สนามช่วงนั้นเราก็อยู่ในต่างประเทศใช่ไหมครับก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเมื่อก่อนคนให้
ครับ ครับ
budget ในการทำเฟอร์นิเจอร์สนามน้อยมากปัจจุบันก็เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นในบางโครงการในเฟอร์นิเจอร์สนามถือเป็นความสำคัญของโครงการด้วย
ครับ เออโครงการบ้านต่างๆครับ
ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะให้ความสำคัญ
โรงแรมรีสอร์ทต่างๆเขาก็เริ่มหันมาเห็นความสำคัญของเฟอร์นิเจอร์สนามที่เป็นงานไม้ด้วยใช่ไหมครับเรื่องของไม้นิดหนึ่งคุณภาพไม้เนี่ยเราเลือกไม้อะไรครับ
ถูกต้อง ใช่ครับผม ใช่ครับผม ทั้งหมดของผมตอนนี้นะครับเราใช้ไม้อยู่ 2-3 ตัวนะครับแต่หลักที่เป็น
ครับ
main เกือบ 90% เราใช้ไม้สัก
อืมครับ
ไม้สักที่ผ่านการอบแห้งอย่างดีนะครับผมเรามีเตาอบของเราเองในการควบคุมคุณภาพบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม้ของเขาใช้ไม้สักเหมือนกันทำไมมันบิดล่ะเพราะปัญหาเรื่องอบ
ครับ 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 อืม
นะครับผมบอกได้เลยปัญหาจุดเริ่มต้นง่ายๆที่คนเราไม่ยอมแก้ก็คือไม่อบไม้
ครับ ครับ
แล้ววิธีการอบก็คือส่งไปลงอบแล้วอบแล้วก็ถือว่าจบแต่ไม่เคยวัดว่าไม้อบเข้าไปเนี่ยความชื้นเท่าไหร่แล้วออกมาเท่าไหร่
ครับทำไมคนถึงมองข้ามตรงการอบไม้ครับ
ต้อง เพราะผมถือว่ามันดูไม่ออกไงครับความชื้นอย่างเงี้ยเราดูไม้เนี่ยใครจะไปนั่งดูความชื้นข้างในไม่มีใครวัดอยู่แล้วไม่มีใครสนใจ
ครับ อือฮึ ครับคนซื้อนี่ไม่รู้อยู่แล้วไม่รู้
ไม่รู้อยู่แล้วตัวความชื้นเนี่ยทำให้จอยแตกความชื้นเนี่ยทำให้เกิดการบิดตัว
ครับ อืม อ๋อ
ถ้าเรา control ความอบตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับผมการบิดตัวจะน้อยมากโดยเฉพาะไม้สักเนี่ยแทบจะไม่บิดตัวเลย
ครับ อืม เหมือนเราควบคุมคุณภาพในการผลิต
ควบคุมตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ใช่ครับผม
นะครับแล้วยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นเราเริ่มผลิตวิธีการผลิตเนี่ยนะทำยังไงปกติก็ถ้าทั่วไปก็ใช้ตะปูใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราใช้ตะปูไม่ได้ต้องใช้เดือยกาวก็ต้องใช้เป็นกาวสำหรับ
ครับ อาครับ ครับ
outdoor โดยเฉพาะ
อ๋อ
นะครับพวกนี้จะทำมันอยู่ได้ตลอดเลยถาวรและกลายเป็นว่าเฟอร์นิเจอร์สนามบางคนบอกเฟอร์นิเจอร์สนามมันจะถาวรเหรอครับใช้ไม้ลองไปดูที่สวนที่อังกฤษอย่างเงี้ยเซนต์เจมส์พาร์คอย่างเงี้ยนะครับผมจะเห็นเก้าอี้
ครับ ครับ อะฮะ ครับ
bench ไม้สักทิ้งไว้ตั้งแต่สมัยวางใหญ่ๆนะครับลองไปอ่านดูปีคศ100
อาที่วางอยู่ ครับ
กว่าปีตั้งอยู่ตรงนั้นล่ะ
โอ้โฮ ครับ
นะคร
คงัทนถาวร
บเก่าตามกาลเวลาแต่มันก็ยังอยู่ได้สวยงาม
ครับ
อังกฤษเป็นจุดเริ่มต้นของเฟอร์นิเจอร์สนามจากไม้นะครับที่ปัจจุบันเราก็ยังต้องให้ความนับถือเขานะเขาเป็นคนเริ่มต้น
ครับ ครับ
เฟอร์นิเจอร์สนาม outdoor เนี่ยนะครับผมตอนนี้ทั่วโลกก็เตรียมตามแบบละ
ครับ ครับฟังแล้วแบบว่าอยากจะออกไปนั่ง นอกบ้านนั่งสบายๆ
ใช่ครับ
outdoor เลยนะฮะจากการที่ฟังคุณจิรวัตรแล้วก็อย่างที่เห็นมีหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฉากกั้น
ครับผม
ที่ใส่ต้นไม้
ครับผม
ร่มต่างๆสำหรับบ้านเราที่ใส่หนังสือโอ้
ใส่หนังสือมี bookshelf
เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเรื่องของการส่งไปแข่งขันเอาในตลาดเนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม
มีปัญหาหรืออุปสรรคยังไงบ้างฮะแรกๆเลย
ผมว่าแรกๆเลยเนี่ยนะครับเรามีปัญหาอย่างในเมืองไทยเราทำ OEM ใช่ไหมครับผม
ครับ
เรามีปัญหาในเรื่องของการผลิตเราผลิตไม่ค่อยได้ตรงตามคุณภาพของลูกค้าพอเราพัฒนาการผลิตได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็ปัญหาเรื่องการแข่งขันเรื่องราคา
เออ ครับ ครับ
นะครับผมเราก็ต้องแข่งขันกับเวียดนามอย่างไรแต่ว่าเราแบ่งกันคนละระดับมาตรฐานเราก็จับตลาดที่สูงกว่าเขาก็จับตลาดที่ล่างกว่า
ครับคนละเขตนะ ครับ ครับ
นะครับผมหลังจากนั้นไปเราก็เจอปัญหาเรื่องของการยอมรับบางคนบอกว่าไม้เนี่ยนะเป็นตัวทำลายป่าผมบอกไม่ใช่นะครับผม
อืม แล้วตรงนี้แก้ยังไงฮะ
ไม้เนี่ยเป็นตัวรักษาป่านะครับ
ครับ
ไม้เป็นวัสดุอย่างเดียวที่ renewable ที่หมายก็มีการปลูกชดเชยได้
ครับ อืมครับ
แปลว่าป่าตรงนี้คุณตัดมาอย่างเหมาะสมถูกต้องนะครับแล้วเราก็จะปลูกชดเชยคืนอย่างเหมาะสมป่าตรงนี้มีตลอดชีวิต
ครับ ครับ
คุณลองจินตนาการดูไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเหล็กหรือพลาสติกที่คุณต้องดึงเอาจากโลกนี้มันไม่สามารถจะ renew หมดแล้วหมดเลยนะครับ
หมดแล้วหมด อืมครับ
อันนั้นคือ depletion
อือฮึ
เพราะจริงแล้วเนี่ยนะครับในยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วการใช้ไม้เนี่ยเป็นการส่งเสริม สภาพแวดล้อมมากที่สุดแต่ไม้ตรงนั้นต้องมาจากแหล่งที่มีการปลูกชดเชย
อืมครับ อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่เราตั้งเพราะไม้ทุกต้นของเราเนี่ยนะครับผมไม้ทุกชิ้นของเราเราเอามาใช้อย่างมีคุณค่าเรายอมซื้อแพงเรายอมจ่ายแพงมีการลงทุนในเรื่องของการปลูกชดเชยทุกแหล่งที่เราได้มาเพื่อหมายความว่าอะไรครับเพื่อการันตีว่าเราไม่ได้เป็นหนึ่งในคนที่ทำลายป่านะ
ครับ อืมครับ อะฮะ
เราชดเชยเรานำมาใช้
ครับ
แต่เราก็ปลูกชดเชย
คือเล็งเห็นเรื่องของสังคมเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมด้วยนี่คือเหมือนปณิธานของบริษัทด้วย
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับผมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอุตสาหกรรมไม้ทุกคนเนี่ยนะครับน่าจะตระหนักถึงตรงนี้ในการที่เอามาใช้ไม้เพราะต่อไปเป็นเรื่องของกฎหมายละ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย Lacey Act ที่จะเข้ามาหรือกฎหมาย
ครับ
EU FLEGT
ครับ
Lacey Act เข้ามาแล้วนะครับ EU FLEGT เข้ามาในปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ยนะครับใน2 ปีเนี่ยตัวเราเองต้องปรับตัวในการใช้ไม้อย่างถูกต้องเพราะ2กฎหมายตัวนี้เนี่ยนะครับบังคับให้เรา
ครับ
document ติดตามว่าต้นตอจากไม้เรามาจากที่ไหน
อืมครับ
ถ้าคนผลิตส่งออกไม่รู้เนี่ยนะครับผมแสดงว่าคุณใช้ไม้ไม่ถูกต้อง
อือฮึ
นะพยายามให้ตัวเราเองต้องรู้ว่าเราเอามาจากแหล่งไหน
ครับ
นะครับการที่เราติดตามอย่างเงี้ยทำให้เราสร้างความรับผิดชอบในการเบื้องต้น
โอ้โฮดีจังเลย
นะครับผมนี่เป็นเล็กๆที่อุตสาหกรรมสามารถจะทำได้
ครับ
และบอกได้เลยว่าการใช้ไม้เนี่ยนะครับเป็นการรณรงค์ในเรื่องของการช่วยไม่ให้โลกให้ร้อนขึ้นนะครับชดเชยแทนวัสดุอื่นๆไม้เนี่ยนะครับในการที่แปรรูปไม้เป็นหนึ่งเนี่ยใช้พลังงานแค่
อืมครับ ครับ
1-2 กิกะจูลในการแปรรูปไม้1กิโลหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ขณะที่ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเหล็กเนี่ยต้องใช้พลังงานสูงมาก
ครับ โอ้โฮใช่
ในการที่จะหลอมให้มันเปลี่ยนเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการ
ๆครับ
นะครับเพราะมันถึงได้บอกว่าในเรื่องของพลังงานมันก็ชนะเรื่องของการ renewable มันก็ชนะ
อืม
นะครับผมความสวยงามก็ชนะ
ครับ
แน่นอนอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเหล็กเหมือนกับอะไรแต่มันพอที่จะใช้งานได้
อะฮะ ครับ
ถ้าเราใส่ดีไซน์ไปมันก็คือจบ
ครับ
นะครับผมถึงว่าไม้ยังเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกนี้นะครับ
อืมนะครับเรื่องของการส่งไปตีตลาดในตอนแรกนี่คือยุโรปหรืออเมริกา
เริ่มต้นของผมเป็นยุโรปหมดเลย
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นก็ต่อไปสู่อเมริกา
ครับตอนนั้นนอกจากเราแล้วประเทศอื่นที่เขาส่งเข้าไป ตรงยุโรปอเมริกาเนี่ยที่เป็นคู่แข่งเราตรงนั้นน่ะเยอะไหมฮะ
โชคดีนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับไม่มีใครสนใจตลาด sector นี้เลย
อืม
นะครับมองเหมือนเป็นตลาดเล็กๆเพราะถ้าเทียบกันงาน outdoor กับงาน indoor เนี่ยงาน indoor มันใหญ่มหาศาล
ครับ
ทุกคนก็เหมือนกับว่าอันนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นตลาดดี
คือเล็งตรงนั้นเลย
เล็งตรงนั้นอย่างเดียวไอ้ตรงนี้ตลาดกระจอกตลาดเล็กๆไม่มีคนสนใจก็มีไม่กี่ผู้ผลิตไม่กี่รายเนี่ยที่พยายามจะทำอยู่ในตนตลาดเล็กๆเนี่ยนะครับแต่ตลาดตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนตลาด
อือฮึ ครับ ครับ
indoor เดี๋ยวนี้มันเล็กลงขณะที่ตลาด
ครับ
outdoor มันเริ่มใหญ่ขึ้นคนเริ่มหันมามองมากขึ้น
อืม
เมื่อก่อนตอนที่ผมเข้ามาไม่มีคู่แข่งเท่าไหร่เลยแต่ปัจจุบันคู่แข่งเยอะมากเลย
ครับ
นะครับผม
<laughs> ครับแสดงว่าโอกาสช่วงแรกๆนี่ดีเลย
นะครับแต่แน่นอน ดีกว่าครับผม
ครับ
นะแต่แน่นอนคู่แข่งเยอะมากแต่ว่าคนอื่นเขาเข้ามาในปีเดียวแต่เราอยู่มาหลายสิบปีละ
อือฮึ
ความแข็งแรงเราดีกว่าความรู้จักเราดีกว่าผม
ครับ ครับผมเรื่องของตลาดตอนนี้ยุโรปอเมริกาถือว่าอยู่ตัว
อยู่ตัวครับ
สำหรับดีสวัสดิ์
ครับผม
นะครับ
ตลาดโดยรวมเล็กลงนะฮะ
ฮะ
แต่เราต้องขายมากขึ้นขยันมากขึ้นออกงานบ่อยขึ้นเพราะ
ครับ ครับ
ลูกค้าแต่ละคนเล็กลงแต่เราได้จำนวนมากขึ้นมันเลยถือว่าอยู่ตัว
ครับการที่เราไปออกงานบ่อยๆอย่างเช่นงานของ ที่ในส่วนของรัฐบาลเองที่จัดให้เรานำเสนอกับลูกค้าต่างชาติหรือว่างานต่างๆงานแฟร์ต่างๆก็ตามเนี่ยเป็นผลดีมากน้อยขนาดไหนครับเพราะว่าอย่างคุณผู้ชมหรือว่านักธุรกิจบางท่านอาจจะ
ครับผม
รู้สึกตัดสินใจเอ๊ะจะไปออกงานดีไหมหรือว่าจะยังไงดี
ครับผมบอกเลยไงว่างานที่ดีที่สุดนะเป็นงานของไทยเองเพราะว่าคนที่มาคือคนที่สนใจใช่ไหมงานเฟอร์นิเจอร์ของเราคืองานทิฟ
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับงานทิฟจัดโดยรัฐบาลนะครับกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับวันที่
ครับ ครับ
16-20 มีนาคม
ครับ
นะครับผมว่านั่นเป็นงานตั้งลำเลยเพราะทุกคนก็เตรียมแบบของตัวเองนะให้พร้อมจะแสดงในวันนั้น
อืม ครับ อืม
และหลังจากนั้นต่อไปงานทั่วโลกงานสำคัญทั่วโลกอย่างงานที่มิลานงานโคโลนงานฝรั่งเศสงานที่อเมริกางานญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยพวกนี้เป็นตลาดหลักก็ถือว่าเป็นตลาดหลักที่อยู่มานานแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนตลาดใหม่ๆที่ต้องติดตามทิ้งไม่ได้เลยนะครับตลาดอินเดียเมืองจีนอาเซียน
เออ นี่คือตลาดอาเซียน
ตลาดใหม่
ที่ดีสวัสดิ์เองตอนนี้กำลังจะไป
ถูกต้องครับผม
ตีตลาดตรงนี้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เรื่องของการแข่งขันนี้ จะรู้สึกลำบากหรือว่ารู้สึกไม่ลำบากยังไง
แน่นอนครับทุกครั้งที่เราเริ่มต้นการแข่งขันใหม่ลำบากครับผมแต่ว่า
ครับแต่ว่า จะลำบากแค่ไหนหรือว่ายังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับคุณจิรวัฒน์ครับเพราะว่าช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้าเรื่องราวของการตีตลาดในส่วนของอาเซียนบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับบริษัทอุตสาหกรรมดีสวัสดิ์จำกัดครับพักกันสักครู่ครับ
ได้ครับผม ครับผม